คลิปนี้ขอคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่ใน map Fisch อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ในวันนี้ผมจะมาแจกในส่วนของซีฟอัปเดตมาใหม่ล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับก็ซีฟในวันนี้นะครับก็สามารถซื้อในส่วนของเบ็ดใหม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถว้ามายังเกาะใหม่ได้ด้วยนั่นเองนะครับก็เกาะนี้จะเป็นเกาะใหม่นะที่ผมอยู่นะครับมันก็จะมีแบบอะไรเข้ามาใหม่เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ผมก็ยังไม่หาข้อมูลนะเดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อนละกันนะครับก็นะครับสคริปต์ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Speed Hub X นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกไปนะว่าสามารถซื้อในส่วนของเบ็ดใหม่ได้นะครับในส่วนของวิธีการซื้อเบ็ดใหม่ก็ให้ท่านผู้ชมไปที่ shop แล้วก็มาที่ shop โดนะครับแล้วก็มาเลือกซื้อนะครับในส่วนของเบ็ดใหม่ได้เลยนะครับสามารถซื้อได้ทั้งหมด3เบ็ดนะครับก็จะมีเบ็ด Avalanche Rose นะครับ Arctic Rose แล้วก็ Smith Rose นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับ3อันนะครับที่สามารถซื้อได้นะครับในส่วนของเบ็ดอื่นๆนะครับก็ยังไม่สามารถซื้อได้นะครับรู้สึกว่ามันต้องแบบแก้ไข puzzle อะไรสักอย่างหรือเปล่านะถึงจะซื้อได้นะครับอันนี้ผมก็ต้องไปขอหาข้อมูลอีกทีแล้วกันนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมลักษณะ3เบ็ดใหม่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเป็นธีมสีฟ้าก็คือธีมแบบหิมะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็บอกเลยนะว่าค่าสถานะแต่ละเบ็ดเนี่ยนะโคตรดีเลยนะครับท่านผู้ชมบอกเลยนะก็ให้ท่านผู้ชมรีบมาซื้อกันนะครับก่อนที่สคริปต์มันจะโดนแก้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนแก้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเมนูต่อมาก็คือการ teleport มายังเกาะ Northern นะครับผมก็ตรงนี้เลยนะครับสามารถ teleport มาได้แบบนี้เลยนะครับก็เมื่อ teleport มาแล้วก็แนะนำให้ท่านผู้ชมไปซื้อเสื้อโค้ทด้วยนะครับไม่งั้นจะหนาวตายนะครับก็ต่อมานะครับก็จะเป็นการ teleport ไปยัง puzzle ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ River Puzzle นะก็คือการเลื่อนคันโยกนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องทำยังไงนะครับผมแล้วก็ต่อมาก็คือ Final Puzzle นะครับมันก็คือการ teleport มายังที่แก้ puzzle ตรงนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของการตกปลาอัตโนมัตินะครับก็ยังสามารถตกปลาได้อยู่นะครับก็สามารถมาลองเล่นกันได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครนะที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้นะครับท่านผู้ชมสามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ